ขวัญใจวัยรุ่นคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่คุณหมอมาเป็นวิทยากรประจำนี้โอ้โหวัยรุ่นเขียนเข้ามาตึมเลยครับ บอกเรียกกรุณาเขาขออนุญาตเรียกพี่
ดีนะครับ จะได้หนุ่มขึ้น
นะครับอ้าวจดหมายสำหรับคุณหมอ
ค่ะเรื่องการใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ
โอ้
ถามว่าจะอันตรายไหมเพราะว่าเคยอ่านหนังสือเจอว่าถ้าใช้ประจำอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นมะเร็งได้
คงจะต้องแก้ข่าวอันนั้นนะครับ ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ค่ะ
นิดขอความรู้นิดหนึ่งสำหรับผู้ชายอย่างผมที่ไม่เคยใช้ผ้าอนามัยเลยมีกี่ประเภทครับคุณหมอ
โดยปกติแล้วผ้าอนามัยก็มี2ประเภทครับประเภทภายนอกกับประเภทที่สอดภายในแต่ประเภทภายนอกอาจจะมีประเภทติดปีกบ้างไม่ติดปีกบ้างหรือประเภทแปะประเภทเป็นสายอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ
อ๋อ
แบบสอดเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจว่ามันมีการระคายเคืองเพราะว่ามีการมันเป็นเหมือน เป็นแท่งใช่ไหมคะแล้วก็สอดเข้าไปภายใน
ครับ
และอาจเป็นเหตุนำไปสู่การเป็นมะเร็งแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่คนมักจะคิดว่าการระคายเคืองบริเวณปากมดลูกซึ่งอยู่ภายในก้นช่องคลอดเนี่ยนะครับเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกก็จึงพบว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นปากมดลูกอักเสบเป็นประจำโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเชื้อที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
HPV Human Papilloma Virus หรือว่าเชื้อหงอนไก่ครับขูดหงอนไก่ซึ่งระบาดกันต่างๆทางเพศสัมพันธ์เนี่ยพวกนั้นก็เป็นปัจจัยเสี่ยงครับในการที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับแต่ผ้าอนามัยชนิดสอดเดี๋ยวเวลามันสอดเข้าไปเนี่ยมันไม่ถึงหรอกครับปากมดลูกมันสั้นกว่านั้นเยอะคือช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันลึกกว่านั้นนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
และผ้าอนามัยชนิดสอดเดี๋ยวเวลาสอดเข้าไปพอได้ที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ยืดขยายขึ้นมาพอชุ่มๆพอดึงออกได้นะครับ
อืม
ที่อันตรายที่เราแนะนำก็คือว่าต้องเลือกซื้อที่มันใหม่สะอาดครับอย่าไปซื้อชนิดที่เก็บค้างปีเพราะว่ามันอาจจะมีแบคทีเรียหลงเหลืออยู่นะครับถ้าเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ซองไม่ได้รับการฉีกนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยดูวันหมดอายุดูฉลากกำกับเรียบร้อยนะครับว่าควบคุมเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
และเวลาใช้เนี่ยสอดพอรู้ว่าพอชุ่มนะครับนะเริ่มซึมๆนิดๆหน่อยก็เอาออกทิ้งเลยแบบนั้นก็ไม่เป็นอะไรครับที่คนกลัวก็เนื่องจากว่าแบคทีเรียเนี่ยเวลามันได้เลือดมันจะเจริญเติบโตเร็วนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดอับชื้นและค้างอยู่นานๆแบคทีเรียจะเจริญเติบโตแต่ข้อดีมันก็มีนะครับ
ค่ะ
ข้อดีก็มีประโยชน์ในแง่ที่เดี๋ยวนี้น้องๆทั้งหลายนี่ก็มักจะชอบออกกำลังกายถูกไหมครับในวันนั้นของรอบเดือนเราก็แนะนำว่าออกกำลังกายได้นะครับถ้าใส่ผ้าอนามัยอยู่ภายนอกเนี่ยการกระโดดโลดเต้นการไปว่ายน้ำหรืออะไรต่างๆนานาไม่สะดวก
ครับ อืมโอ้แน่นอนไม่สะดวก
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสอดอันนี้ไว้ก็สามารถทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังใส่ชุดชั้นในธรรมดาได้ยังใส่กางเกงที่บางๆได้นุ่งกระโปรงบางๆได้ก็สบายครับ
ถามแทนน้องๆเพราะน้องยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุอาจจะยังน้อยมันไปมีผลกับเยื่อพรหมจรรย์ไหมคะการใช้ไอ้
โอ้อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
แทมพอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือที่จริงแล้วเนี่ยนะครับแทมพอนเนี่ยขนาดมันเล็กนะครับมันจะไปนึกถึงแหมอันมันเริ่มใหญ่โตอันเท่านิ้วก้อยเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนิดเดียวแค่นี้
นิดเดียวครับตอนจะสอดเข้าไปนะพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วอย่างมากมันก็ยืดขยายมาเป็นสักหัวแม่โป้งเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาที่มันยืดขยายมาเนี่ยมันชุ่มน้ำถึงเป็นน้ำเลือดก็เป็นชุ่มน้ำเวลาดึงออกมาเนี่ยมันนุ่มๆมันเป็นเหมือนเจลเจลเท่านั้นมันไม่ใช่แข็งจนกระทั่งครูดจนกระทั่ง อะไรต่างๆเหมือนที่เราคิดกันไปนะครับ
ค่ะ
ครับครับเวลาดึงนี่จะดึงมาไงต้องล้วงเข้าไปหรือยังไง
เอาไม่ต้องครับมันมีสายเชือกอยู่ข้างนอกก็ดึงสายเชือกออกเลย
อ๋อ ครับ
ง่ายมาก
โอ้นี่ expert จริงๆนะครับคราวนี้ประเทศไทยเราจริงไหมครับว่า ไม่ค่อยนิยมจะใช้แทมพอนกัน
ครับเพราะว่าผู้หญิงมองว่าจุดนั้นเป็นส่วนสงวนเป็นช่องลึกลับไม่อยากจะไปแตะต้องกลัวมั้งครับผู้หญิงบางคนกลัวเข้าไปข้างในเจออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าพ่อแม่สอนมาต่างๆพวกนั้นว่าไม่ให้มีการศึกษาถึงอวัยวะส่วนนั้นก็เลยกลัวกันเท่านั้นเอง
เพราะอะไรครับ ครับ
อีกอย่างก็มีความรู้สึกว่าแม่ใส่ไปแล้วมันจะดีไหมนะมันใจโน่นนี่ความที่ไม่เคยก็คือกลัวแค่นั้นเอง
คือไม่ชินนั่นเองคราวนี้ถ้าเกิดขอถามความเห็นทางการแพทย์ของคุณหมอเนี่ยใช้แบบไหนเหมาะสมกว่าในสถานการณ์แบบไหนหรือ
ครับ ครับ เหมือนกันครับแล้วแต่ความสะดวก
ใช้ได้ อ๋อ
นะครับแล้วแต่ความสะดวกเพียงแต่ว่าในประเทศไทยบางทีการใช้ภายนอกอาจจะสะดวกกว่าในแง่ที่ว่ามันร้อนมันชื้นมันอับเพราะฉะนั้นใส่ข้างในแบคทีเรียเจริญง่าย
อ๋อ
ค่ะ
อืม